ในพม่าก็กำลังเกิดการสงคราม นะครับ และสงครามกำลังบานปลายในประเทศไทย ก็กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีเช่นกัน นะฮะโดยมีฝั่งสหภาพยุโรป 18 ประเทศเข้ามาทำการแทรกแซงกิจการภายใน ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นบังคลาเทศ อินเดียนะครับและไม่ว่าจะเป็นพม่ารวมทั้งตอนนี้โผล่หน้ามา เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีหลายเรื่องโดยเฉพาะสงครามในตะวันออกกลางฮะที่มีเค้าโครงว่าจะบานปลาย นะครับและก็ประเด็นร้อนๆฮะในฝั่งของเอเชียที่เกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรง เริ่มต้นนะปรากฏว่ารัสเซียก็เริ่มรุกเอเชียนะครับว่าที่ประธานาธิบดีอินโดนีเซียคนใหม่ขอปูตินช่วยเหลือพลังงานนิวเคลียร์ส่วนอันวาอิบราฮิมประกาศเตรียมบินเข้าวลาดิสต็อกนะครับไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานนะว่าที่ประธานาธิบดีอินโดนีเซียคนใหม่ นะครับยืนยันเป็นคนร้องขอประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินให้แดน อิเหนา ระหว่างการเยือนกรุงมอสโกนะครับเป็น ครั้งแรก ก่อนหน้าที่ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมเตรียมที่จะบินเข้าพบกับผู้นำรัสเซียในไม่ กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ในขณะที่อิหร่านก็ระดมกำลังจ้องจะ ล้างแค้นนะครับชาติตะวันตกและพลเมือง สั่งอพยพ สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าตะวันออกกลางตึงเครียดอย่างหนัก อิหร่านและพันธมิตรเตรียมพร้อม เต็มพิกัดเพื่อทำการตอบโต้การลอบสังหารผู้นำทางการเมืองฮามาสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเชื่อว่าเป็นฝีมือของอิสราเอล ขณะเดียวกันอเมริกันพันธมิตรของยิวประกาศแผนที่จะส่งเรือรบและเครื่องบินรบไปยังภูมิภาคดังกล่าว รัฐบาลตะวันตกหลายชาติเรียกร้องพลเมืองเดินทางออกจากเลบานอนซึ่งเป็นที่มั่นของกลุ่มฮิชบอลเลาะห์ และสายการบินหลายแห่งยกเลิกเที่ยวบินไปยังเบรุสและก็เทลอาวีฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ก็มีการ ประกาศนะครับของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปให้ พลเรือนนะครับถอนตัวออกจากอิสราเอลแล้วก็อิหร่านในทันที ในขณะที่บังกลาเทศก็รวมพลกดดันนายกรัฐมนตรีให้ลาออกกองทัพแถลงพร้อมเคียงข้างประชาชน สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าบังกลาเทศชุมนุมที่จัตุรัสกลางกรุงธากาทั่วประเทศเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีชีค ฮาซินาลาออก ภายหลังตำรวจปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงด้วยความรุนแรงทำให้มีคนเสียชีวิตหลายร้อยคนเมื่อเดือนที่แล้วขณะที่กองทัพแถลงยืนหยัดเคียงข้างประชาชนนะครับแต่ไม่ชัดเจนว่าจะหนุนม็อบ ในการก่อการจลาจลครั้งนี้หรือไม่มีกระสันหยีกำลังเกิดขึ้นนะตำรวจบังกลาเทศก็มีการปะทะนักศึกษาลุกฮือขับไล่ นายกรัฐมนตรีเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า91ศพ รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศ ตำรวจบังคลาเทศยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนเข้าใส่กลุ่มนิสิตนักศึกษาและประชาชนหลายหมื่นคนที่ออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีชัย ฮาซีนานะครับลาออก โดยเหตุปะทะรุนแรงเกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า91ศพ ในจำนวนผู้เสียชีวิตมีตำรวจรวมอยู่ด้วยอย่างน้อย13รายถือว่าเป็นวันที่บังคลาเทศเกิดการนองเลือดสูญเสียจากเหตุการณ์ประท้วงที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ แซงหน้าสถิติการเสียชีวิต67รายจากเหตุชุมนุมของนักศึกษา ที่เรียกร้องให้รัฐยกเลิกโควต้าตำแหน่งราชการเมื่อวันที่19กรกฎาคมรัฐบาลกรุงธากาได้ประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศตั้งแต่ เวลา 18 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ผ่านมายาวไปแบบไม่มีกำหนดซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกมาตรการนี้ถูกนำมาใช้หลังเกิดเหตุชุมนุมประท้วงเริ่มขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว นอกจากนี้ยังได้ประกาศวันหยุดพิเศษ3วันเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับในขณะที่ออสเตรเลียก็ยกระดับคำเตือน การก่อการร้าย น่าจะ เป็น สู่เป็นไปได้นะครับหลังพบการแพร่กระจายแนวคิดสุดโต่ง รัฐบาลออสเตรเลียนะครับปรับเพิ่มมาตรการความปลอดภัยภายในประเทศ จากน่าจะเป็นขึ้นสู่ระดับเป็นไปได้ หลังพบว่านะครับการแสดงแนวคิดสุดโต่งเพิ่มขึ้นจนทำให้มีโอกาสที่จะมีผู้คิดวางแผนก่อการร้ายเพิ่มขึ้นกว่า50%ภายในระยะเวลา 12 เดือนข้างหน้า นายกรัฐมนตรีแห่งออสเตรเลียแถลงว่าตนได้ยกระดับการประกาศเตือนการก่อการร้ายคำแนะนำจากหน่วยด้านความมั่นคงแต่ย้ำว่าไม่มีภัยคุกคาม เฉพาะหน้าที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับผู้อำนวยการฝ่ายข่าวกรองด้านความมั่นคงของออสเตรเลียนะครับซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองของแดนจิงโจ้ชี้ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดตะวันออกกลาง โดยเฉพาะสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่ปะทุขึ้นในวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ต้องมีการยกระดับการเตือนภัยการก่อการร้าย นะครับเพราะว่า มีการสนับสนุน ในการก่อเหตุของอิสราเอลทำให้อิหร่านนั้นอาจจะมาก่อการร้ายนะครับในออสเตรเลียนะฮะเพราะว่าออสเตรเลีย ไปสนับสนุนการทำสงครามนั่นเองในขณะที่เซเลนสกี้ก็อวดโฉมเครื่องบินขับไล่ F-16 นะครับฝูงแรก พร้อมใช้งานสู้ศึกกับรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้ผู้นำแห่งยูเครนประกาศ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่านักบินกองทัพยูเครนเริ่มนำเครื่องบิน F-16 ขึ้นบินปฏิบัติการภารกิจภายในประเทศแล้วนับเป็นคำยืนยัน แบบเป็นทางการว่าเครื่องบินรบสัญชาติอเมริกัน ถูกส่งถึงมือยูเครนแล้วจริงๆขณะที่สงครามกับรัสเซียยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ 29 นะครับผู้นำรัสเซียประกาศข่าวดีในการใช้ F-16 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่โบราณมาก นะครับ ที่ยูเครนร่ำร้องจากตะวันตกมานานระหว่าง ทางพบกับการบินยูเครนที่ฐานทัพแห่งหนึ่งโดยเซเลนสกี้อยู่ระหว่างการนำเครื่องบิน F-16 2 ลำที่จอดอยู่และมีอีก 2 ลำนะครับบินอยู่เหนือฐานทัพในขณะที่เขาทำการ speech หรือทำการปราศัยในขณะที่ กรุงโซลก็หนาวนะครับทางเกาหลีเหนือก็อวดเครื่องยิงขีปนาวุธรุ่นใหม่นะครับจอดเรียงรายเป็นตับจอประจำการใกล้พรมแดน ผู้นำคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือ นะครับซึ่งเป็นประธานพิธีส่งมอบเครื่องยิงขีปนาวุธทิ้งตัว ทางยุทธวิธีรุ่นใหม่จำนวน 250 หน่วยซึ่งจะถูกส่งไปประจำการหน่วยงานทหารชายแดนตามรายงานของสื่อ KCNA ใน วันเสาร์ที่ผ่านมาในขณะที่ทางการของโซลชี้ว่าระบบอาวุธดังกล่าวอาจจะถูกใช้เพื่อคุกคามในส่วนของเกาหลีใต้ กี่เหตุการณ์นะเคมบริงก็เตือนตะวันตกแล้วก็เตหะราน ลงมือโจมตีเร็วสุดภายใน 24 ชั่วโมงถึง 48 ชั่วโมงข้างหน้าหลังมีรายงาน ออสซัสนะครับรูปคมจ้างเอเจนต์ IRPG นะครับ เอาระเบิด ไปวาง สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแอนโทนีเคมบริงนะครับ แจ้งต่อ ชาติพันธมิตรกลุ่ม G7 ว่าข่าวกรองที่อเมริกาได้รับ คาดว่าอิหร่านจะเริ่มเปิดฉากโจมตีเร็วที่สุดในวันจันทร์นี้นะครับหลังถูก โจมตีนะครับจากอิสราเอล แล้วก็มีการรายงานอ้างหน่วยมอสซาดของอิสราเอลแอบจ้างเอเจนต์นะครับกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม IRPG เพื่อวางแผนลอบสังหารแต่เตหะรานรีบปัดชี้ ผู้นำ การเมืองฮามาสนะครับตายเพราะหัวรบหนัก 7 กิโล ของมิสไซล์พิสัยไกล ในขณะที่นายกนะครับ ฮาซินาก็ประกาศลาออกอย่างฟ้าผ่า ใช้ฮอบินหนีเข้าอินเดียนะครับผู้นำกองทัพบังกลาเทศประกาศตั้งรัฐบาลฉุกเฉิน นะครับประท้วงนับร้อยฮือบุกเข้าทำเนียบ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับกับรอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรีบังกลาเทศยอมลาออกจากตำแหน่งก่อนเดินทางออกนอกประเทศพร้อมน้องสาวด้วยเฮลิคอปเตอร์ทหาร เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่อินเดียหลังผู้ประท้วงต่อต้านเสียชีวิตกว่า300คน กลุ่มผู้ประท้วงนะครับคือบุกเข้าทำเนียบด้านผู้นำกองกำลังบังกลาเทศประกาศ จัดตั้งรัฐบาลอย่างฉุกเฉิน BBC News นะครับของอังกฤษรายงานว่านายกรัฐมนตรี ชีคฮาซีนาประกาศลาออกแล้วนะครับพร้อมบินหนีออกนอกประเทศไปเป็นที่เรียบร้อย มีรายงานว่าเธอกับน้องสาวได้ใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับบินออกไปในเซฟเฮาส์ที่หลบหนี ไม่ทราบพิกัด แต่เชื่อกำลังมุ่งหน้าเข้าไปยังอินเดียรอยเตอร์อ้างว่านะครับเธอวัย 60 รอยเตอร์อ้างว่าฮาซินาวัย 76 ปีเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์พร้อมน้องสาวมุ่งหน้าสู่อินเดีย สถานีโทรทัศน์ CNN 18 นะครับรายงานว่าฮอร่อนลงจอดที่เมือง อัครตระนะครับเมืองเอกของรัฐตริปุระ ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามพรมแดนบังกลาเทศในทิศตะวันออก ด้านอัลจาซีราของกาตาร์รายงานว่า ประธานคณะเสนาธิการบังกลาเทศนะครับแถลงข่าว การลาออกของฮาซีนาประกาศการจัดรัฐบาลฉุกเฉินขึ้นมาขณะเดียวกันฝูงชนจำนวนหลายร้อยคนบุกเข้าไปในทำเนียบ นายกรัฐมนตรีก่อนรื้อทำลายนะครับของภายในสถานที่ทั้งกรุงกาทาอยู่ภายใต้มาตรการเคอร์ฟิวและสัญญาณอินเทอร์เน็ตโดนตัดนะครับสื่ออังกฤษรายงานว่ามีคนเสียชีวิต ไม่ต่ำกว่า300คนแล้ว การนะครับวันนี้เราคงเห็นแล้วนะครับว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนในการทำสงครามโดยเฉพาะให้การสนับสนุนฝั่งอิสราเอล อิหร่านแสดงความไม่พอใจและประกาศที่จะทำสงครามครั้งใหญ่เกิดขึ้น สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปได้ประกาศให้พลเรือนเดินทางออกนอกประเทศ ทันทีนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดหลังจากที่มีการโจมตี นะครับทำให้เด็กวัยรุ่นนั้นเสียชีวิตไป ทั้งหมด 12 รายเด็กเล็กก็เสียชีวิตรวมไปด้วยนะครับและก็ ทางอิหร่านเชื่อว่าเป็นฝีมือนะครับของอิสราเอลในขณะที่อิสราเอลก็ทำการโจมตีสังหารผู้นำฮามาสนะครับไปถึง2คนเลยทีเดียว อีกเหตุการณ์ความรุนแรง นะครับเกิดขึ้นที่บังกลาเทศตอนนี้ ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีต้องหนีออกจากประเทศ นะครับซึ่งการหนีออกจากประเทศของผู้นำอย่างฉุกเฉิน รอบนี้พอเกิดการชุมนุมประท้วงโดยเริ่มต้นความไม่พอใจของกลุ่มนิสิตนักศึกษา ที่ชุมนุมประท้วงเมื่อเดือนก่อน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจะรับทหารลูกหลานทหารผ่านศึกเข้าประจำการเป็นข้าราชการ นะครับเป็นอันดับต้นๆโดยจะไม่ให้พลเรือน นะครับที่เรียนหนังสือมา เข้าเป็นราชการก่อนทำให้เกิดความไม่พอใจสุดท้ายมีคำพิพากษาของศาล ว่าการกระทำดังกล่าวนั้นก็ทำไม่ได้ ปรากฏว่าการชุมนุมรอบนี้ตำรวจปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงตายไปรวมกันก็กว่า300คน แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นฝั่งทหาร ไปยืนข้างม็อบ ก็เลยส่งผลทำให้ นายกรัฐมนตรีของบังคลาเทศชีคฮาซีนา วัย 76 ปีก็ประกาศลาออกและหลบหนีด้วยฮอ นะครับ ออกจากบังคลาเทศมุ่งหน้าสู่อินเดีย คุณสวนสังเกตไหมฮะในระหว่างนี้กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลายประเทศ เอเชียก็เกิดสงครามก็กำลังกระจายตัวอย่างต่อเนื่อง ในพม่าก็กำลังเกิดการสงคราม นะครับ และสงครามกำลังบานปลายในประเทศไทย ก็กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีเช่นกัน นะฮะโดยมีฝั่งสหภาพยุโรป 18 ประเทศเข้ามาทำการแทรกแซงกิจการภายใน ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นบังคลาเทศ อินเดียนะครับและไม่ว่าจะเป็นพม่ารวมทั้งตอนนี้โผล่หน้ามา เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ต ลอดไป